อ๋อสวัสดีครับมาพ้อกันคือเก่าครับผม วันนี้พาเข้าครัวครับวันนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวครับวันนี้ครับ วันนี้สิลาบเป็ดครับผมเมนูของเราคือลาบเป็ดครับ ได้มาเอิกนึงครับบ่แม่นได้มาเป็นโตแล้วครับได้มาเอิกนึง เดี๋ยววันนี้สิลาบเป็ดให้กินครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง เครื่องปรุงกันครับผมไป เอามาครับ ได้เป็ดมาครับ ได้เป็ดมาเอิกนึงครับบ่ได้มาเป็นโตครับได้มาเอิกนึงก็เลยว่าสิ เฮ็ดลาบครับอันนี้เนื้อเฮาหั่นแล้วครับ ซอยไปแล้วครับบ่ได้ฟักครับหั่นเอาครับเวลาเคี่ยวมันจัง ได้อรรถรสในการเคี่ยวครับบ่ต้องฟักให้มันมุ่นครับ เฮาหั่นเฮาซอยเอาครับอันนี้ก็หนังครับไว้คั่วครับ อันนี้มีผักหอม มีข่าครับนี่เหลืองนี่คือข่าครับแล้วก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดเราก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับ นี่ครับมีพริกผง ข้าวคั่วครับ ไปลุยกันเลยครับผม ครับผมก่อนอื่นเราต้องรวนง่ายก่อนครับ รวนเนื้อเป็ดก่อน รวนง่ายก่อนครับ ใส่รสดีลงไปเพื่อความนัว สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ดครับน้ำปลาร้าครับใส่ลาบเป็ด เราต้องใส่ตอนรวนครับ ต้องใส่ตอนรวนเนื้อครับตอนมันร้อนๆครับ มันจังสิบ่ได้กินน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าครับแต่ถ้าเรารวนเนื้อสุกแล้วเราไปปรุงใส่ทีหลังมันสิมีกลิ่นน้ำปลาร้าครับแล้วเราใส่ตอนที่เรารวนร้อนๆครับมันสิบ่มีกลิ่นน้ำปลาร้าครับผมเพื่อความนัวครับเพื่อความนัวเพื่อความแซ่บครับผม ครับผม เอารวนมาได้สักพักนึงแล้วครับ มาสักพักนึงแล้ว บ่ต้องเอาสุกหลายครับ ถ้าสุกหลายมันสิเหนียวครับผมเอาพอดี พอดีว่ากินให้มันแซ่บนะครับ พอดีว่ากินให้มันแซ่บยำมันจะแซ่บแบบถ้าสุกหลายมันเนื้อเป็ดมันสิเหนียวครับมันสิเหนียวโพดครับ กำลังดีครับตอนนี้ครับ ถ้าสุกหลายมันสิเหนียวครับผม พักไว้ก่อนครับพักไว้ก่อน ครับ คราวนี้เราจะรวนหนังครับผม ทอดหนังครับทอดหนังกรอบครับ ตอนนี้เราจะทอดหนังกรอบครับ หนังเป็ดใส่ลงไป ใส่ใบมะกรูดดับข้าว ใส่มะกรูดดับข้าวนิดหน่อยให้หอม ถ้ามีพริกแห้งก็คั่วไปน้ำกันเลยครับพริกแห้ง รสดีเพื่อความนัว หนังนี้ทอดกรอบๆเลยครับ มันจัง ผักครับ ใส่ใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นครับดับคาวครับ มะกรูดลงไปครับดับคาว แต่ถ้าเราอยาก เอามาพริกลูกโดดนะครับมาพริกแห้งถ้าเรามีก็ทอดลงไปพร้อมกันกับหนังเลยครับ แต่ตอนนี้พริกแห้งบ่มีครับ <laughs> ทอดให้กรอบเลยครับผม ครับ ส่วนหนังเราจะได้ที่แล้วครับได้การแล้วครับวันนี้ครับ กรอบได้การแล้ว ครับผม ปิดไฟ โอเคครับไปปรุงมาเนี่ย มาครับปรุงนำกันครับวันนี้ครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกผงลงไป มักหน่อยมักเผ็ดหน่อยใส่หน่อยมักเผ็ดหลายใส่หลายครับ น้ำปลาใส่ลงไป ผงนัวเราบ่ต้องใส่ครับเพราะว่าเราตอนรวนเนื้อเราใส่ไปแล้วครับ ตอนรวนเนื้อเราใส่ไปแล้วเราบ่ต้องใส่อีกครับผงนัวครับ ขาตั้งกล้องก็บ่อยากเป็นใจปานใดครับ ขาตั้งกล้องก็ได้ ใส่ลงไปครับใส่ผักลงไปครับ ใส่พอประมาณก่อนครับ คนแบบนี้ กลิ่นหอมเลยครับเตะดังเลยครับเห็นไหมครับ น้ำลายสอเลยครับน้ำลายสอเลยครับ ชิมก่อนครับชิมก่อน ใส่เผ็ดจังหน่อยครับ ไม่ค่อยเผ็ดปานใด ใส่ข้าวคั่วเม็ด ใส่ผงนัวจักหน่อยครับผงชูรสไปบนเกลือครับบ่ค่อย ปานใดครับใส่เกลือนิดหน่อยครับเพื่อความนัวครับ คลุกครับนี่ครับ มาเด้อครับเด้อครับมานี่เด้อ ลาบเป็ดก้อยเป็ดครับมานี่ แต่บ่มีเลือดครับมานี่บ่มีเลือด เอาแบบนี้แหละครับบ่มีเลือดมานี่ครับ ตบท้ายด้วยผัก ลงไป หอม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 ครับ สุดยอดสุดยอด นะ ชิมไหมครับชิมไหม สุดยอดครับอันนี้ครับ แมวอยากน้ำครับคุณแมวก็ได้ ได้กลิ่นแมวได้กลิ่นหอม มานั่งทาแล้ว แมวเนี่ย ครับ กับข้าวมื้อนี้ครับลาบเป็ดครับ พามาเห็ดลาบเป็ดสู่กินครับผมมื้อนี้ครับแซ่บๆเลยครับ หอมๆเลยครับผม หมักเผ็ดหมักนัวหมักอะไรก็ปรุงเอาครับใส่เอาครับ ตามสไตล์ครับของไผของมันครับผม แต่ละคนมักบ่คือกันครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวสู่กินครับยามแลงครับลาบเป็ดครับแซ่บๆครับแซ่บๆ ครับ เอ้ย นะครับ เอ้ยลาบเป็ดแซ่บๆครับผมแซ่บๆมื้อนี้ นะครับขออนุญาตครับวันนี้ครับ กินข้าวครับลาบเป็ดครับผม สำหรับคลิปนี้ลงไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ